การประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อ ท่านผู้ว่าวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาท่านก็ได้เป็นประธานในการประชุมในวันนี้ด้วยตัวของท่านเองแล้วก็มีนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด
ค่ะ
แล้วก็รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะฮะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะให้ฟัง
ค่ะ
คำอธิบายเกี่ยวกับแนวโน้มโควิดในโคราชของเรานะฮะผ่านนายแพทย์วินยูจันเนตรรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาโดยเฉพาะคลัสเตอร์ต่างๆที่เกิดขึ้นในจังหวัดนครราชสีมาท่านผู้ว่าท่านพูดในภาพรวม
อา ค่ะ อา
นะฮะว่าจะต้องมีการถอดบทเรียน
ค่ะ
นะฮะท่านให้ความสำคัญคลัสเตอร์โรงงาน
อืม
คลัสเตอร์ตลาดซึ่งตลาดเนี่ยนะฮะแน่นอนละนะฮะดังๆตอนนี้เนี่ยนะฮะที่ทำให้จะต้องมีการเฝ้าระวังทั้งตลาดภายนอกแล้วก็ตลาดในห้องแอร์
ค่ะ
ใช่ไหมฮะที่จอหอเนี่ยนะฮะโลตัสเนี่ยก็มีการเฝ้าระวังเช่นเดียวกันนะฮะคลัสเตอร์โรงงานคลัสเตอร์ตลาดนะฮะหรือในชุมชนในครอบครัวเนี่ยโดยเฉพาะการจัดงานศพท่านผู้ว่าท่านก็บอกนะฮะนะครับว่าจะให้ทางเจ้าที่สาธารณสุขเนี่ยไปถอดบทเรียนแล้วก็ทำยังไงที่จะวางกำหนดกฎเกณฑ์
อา ค่ะ
เพราะว่าโรงงานอุตสาหกรรมในโคราชมีเยอะ
อืม
ที่ผ่านมาโรงงานติดโควิดเยอะ
ค่ะ
ทำอย่างไรในอนาคตเนี่ย จะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำรอย
ใช่ค่ะ
รวมไปถึงตลาดต่างๆนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งขออนุญาตนะฮะเพิ่มเติมนะฮะคุณผู้ชมครับก่อนที่จะไปฟังเสียงท่านผู้ว่าแล้วก็คุณหมอวินยูนะฮะ มีเก้าคลัสเตอร์ที่สำคัญ คุณผู้ชม คลัสเตอร์โรงงาน แหลมทองที่สูงเนิน ก็มี แรงงานชาวเมียนมา ติดจำนวนมาก
ค่ะ
ทำให้ตัวเลขที่ สูงเนินเนี่ย นะฮะ
มาเป็นอันดับที่ หนึ่ง ในวันนี้ ห้าสิบหกราย
วันนี้ ห้าสิบหกราย
ค่ะ
ส่วนใหญ่เป็น คนงาน ชาวเมียนมา
อา
นะฮะ แล้วก็คลัสเตอร์งานศพนี่ไงท่านผู้ว่าท่านพูดในวันนี้ในที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อ ที่ด่านขุนทด
ค่ะ
ทำยังไงที่จัดระบบจัดงานศพเนี่ยให้ New Normal อ่ะปลอดภัย
อืม
นะครับเพราะว่า มีผู้ป่วยสะสมในคลัสเตอร์งานศพที่ด่านขุนทด หนึ่งร้อยสิบห้าราย
โอ้โฮ
เยอะมาก
อืม
นะฮะ คลัสเตอร์ที่สามเป็นคลัสเตอร์ของอบต.กระทุ่มรายอำเภอประทายฮะ ผู้ป่วยเป็นอดีตนายกอบต.
ค่ะ
นะฮะนิติกรเจ้าหน้าที่กองคลังผู้ใหญ่บ้านครอบครัวป่วยสะสมในคลัสเตอร์นี้ฮะ
ค่ะ
สิบแปดราย แล้วก็ยังมีคลัสเตอร์ของ จอหอสองคลัสเตอร์ด้วยกัน ก็คือคลัสเตอร์หมู่ห้า บ้านช่องอู่ตำบลจอหอ
ค่ะ
เป็นคลัสเตอร์ครอบครัว
อา
แล้วก็คลัสเตอร์ของโลตัสจอหอ
โลตัส อืม
นะฮะ แล้วก็ยังมีคลัสเตอร์ของตำบลโคกกรวดนะคุณผู้ชมครับพนักงานบริษัทสิริวิทย์สแตนเลย์จำกัดนี่ก็เป็นโรงงานเนี่ย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็คลัสเตอร์เคอรี่ สาขารังกายใหญ่อำเภอพิมาย
ค่ะ
เคอรี่น่าจะเป็นเกี่ยวกับการส่งของ
ขนส่งค่ะ
ติด สิบแปด ราย
อา
นะฮะ คลัสเตอร์โรงงานก๋วยเตี๋ยวใต้ถุนอำเภอพิมาย ผู้ป่วยสะสม สิบเจ็ด ราย
ค่ะ
คลัสเตอร์ครอบครัวอำเภอลำธเมนชัยป่วยสะสม สิบเก้า ราย
ค่ะ
มีทั้งครอบครัวมีทั้งชุมชนการจัดงานศพ
อืม
ตลาดแล้วก็โรงงานเดี๋ยวเราไปฟังเสียงนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้คณะกรรมการโรคติดต่อได้มีการประชุมแล้วก็ ประเมินถึงแนวโน้มของโควิดในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมารวมไปถึง ข้อสั่งการของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดที่ให้ทางสาธารณสุขเนี่ยไปถอดบทเรียนว่าทำอย่างไรที่จะไม่ให้เกิดประวัติซ้ำรอยในเรื่องของการ ติดเชื้อในโรงงานจะมีแนวทางอย่างไรหรือแม้กระทั่งตลาด
ค่ะ
ตลาดขนาดใหญ่ภายนอกหรือตลาดในห้องแอร์ก็คือพวกห้างสรรพสินค้าเนี่ยแหละ
อืม
ทำอย่างไรที่จะป้องกันหลายคนตั้งข้อสังเกตนะว่าเข้าไปในตลาดเนี่ยมันมีเครื่องวัดอุณหภูมิมีเจลแอลกอฮอล์
ค่ะ
เข้มงวดอยู่แล้ว
อา
ใช่ไหมฮะถ้าเราไปห้างสรรพสินค้าจะมีมาตรการแบบนั้นไม่ว่าจะเป็นโลตัสบิ๊กซี
ค่ะ อา
เดอะมอลล์เทอร์มินอลเซ็นทรัลจะมีแบบนี้วัดอุณหภูมินะแล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์แต่ก็ยังมีการแพร่ระบาด
อืม ค่ะ
อย่างที่โลตัสจอหอ
อา
นะครับไปฟังเสียงคณะกรรมการโรคติดต่อประชุมกันในวันนี้ครับเชิญครับ
จังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้นะครับโคราชเราเนี่ยนะครับ มีผู้ป่วยเพิ่มนะฮะหนึ่งร้อยสี่สิบห้าราย แต่ว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มไปสามรายนะครับ ลักษณะของผู้ป่วยรายใหม่วันนี้นะครับ มาจาก นอกพื้นที่ สิบสี่ ราย นะพบในพื้นที่จังหวัดเราเองนะเนื่องจากว่ามีการติดมีการระบาดกันเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดรายนะครับ ก็รวมเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบห้าราย อย่างไรก็ตามนะครับ ผู้ป่วยสะสมถึงแม้จะถึง สองหมื่นหกพัน รายเศษเนี่ยนะครับ แต่เราก็ยังมีคนที่รักษาอยู่นะครับ อยู่ในระบบเนี่ยนะครับ สามพันสองร้อย กว่ารายเท่านั้นเองนะฮะ อันนี้สะท้อนถึงว่า เตียงในการรองรับดูในการดูแลผู้ป่วยเนี่ยนะครับ ยังสามารถดูแลได้เพียงพอนะครับ หายแล้วก็เป็นจำนวนมากนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเสียชีวิตสะสมไปถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม รายนะครับ อันนี้ถ้าเราคิดเล่นๆของโคราชแล้วเนี่ยนะครับ ประชา เสียชีวิต หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม รายเนี่ยอาจจะคิดไม่ถึงไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะนะฮะจากผู้ที่ป่วยนะครับ อัตราป่วยตายนะครับ มองภาพกราฟิกนะครับ จะเห็นได้ว่ามีบางอำเภอเริ่มมีสีส้มขึ้นมาแล้ว นะครับ นั่นก็แสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ย สิบสี่ วันเนี่ยฮะไม่พบผู้ป่วยรายใหม่นะครับ แต่แล้วก็ตามถึงแม้จะเป็นสีแดงเนี่ยนะครับ ด้วยระบบของจังหวัดนครราชสีมาเนี่ย เราสามารถนำผู้ป่วยเข้าไปรักษานะครับ ในโรงพยาบาล นะครับ เข้าไปรักษายัง ซี ไอ หรือโรงพยาบาลสนามนะครับ ไม่ได้แปลว่า แดงแดงทั้งอำเภอแดงทั้งจังหวัดนะครับ แต่ว่าเนื่องจากการนำเสนอในกราฟิกก็จะเห็นภาพอย่างนี้ นะครับ อีกภาพหนึ่งเราก็จะเห็นหมู่บ้านสีฟ้าเนี่ยนะครับ เยอะมากขึ้นนะฮะ ซึ่งในหน่วยงานปกครองก็จะรายงานตรงนั้นเข้ามานะครับ มองในภาพของเส้นกราฟนะฮะสอดคล้องกับทางระดับประเทศนะครับ กรกฎาสิงหาเนี่ยนะครับ ปลายมิถุนากรกฎาสิงหาก็จะเป็นภาพพีคของโคราชเราเช่นกัน นะในช่วงนั้นนะครับ ช่วงปลายปลายมิถุนาเนี่ยจะมีการล็อกดาวน์กรุงเทพหรือปิดแคมป์ก่อสร้างโรงงานต่างๆนะก็ทำให้เกิดการ เดินทางเข้าสู่จังหวัดนครราชสีมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะผู้ป่วยที่มีภูมิลำเนาอยู่จังหวัดนครราชสีมาก็จะเดินทางเข้ามาช่วงนั้นนะครับ ทำให้เราพบคนที่ติดเชื้อและเดินทางเข้ามาจังหวัดมากขึ้นในช่วงนั้นเช่นกันนะครับ พอมาถึงช่วงมิถุนา โทษที ถึงช่วงกันยาตุลานะครับ ลักษณะของพีคอีกลูกหนึ่งนะฮะก็จะเป็นลักษณะของการระบาดซึ่งอยู่ภายในจังหวัดของเรานะเนื่องจากว่าเรามีแคมป์ก่อสร้างนะมีโรงงาน และมีตลาดนะครับตรงนี้ก็จะเห็นภาพของการระบาดนะครับในโรงงานขนาดใหญ่ นะครับในตลาดหลายแห่งนะครับแต่ระดับตัวเลขที่ติดเชื้อรายวันเนี่ยก็จะอยู่ประมาณค่าเฉลี่ยนะครับก็ประมาณสองร้อยนิดๆนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพของจังหวัดนครราชสีมานะครับ ถ้าเราแยกกลุ่มผู้ป่วยนะครับตามคำนิยามความรุนแรงเนี่ยนะครับถ้าแดงก็คือรุนแรงมากนะฮะเรามีแดงเนี่ยสะสมหนึ่งร้อยสิบห้านะครับ เหลืองนี่ปานกลางนะครับเก้าร้อยหกสิบหกนะครับ นะส่วนใหญ่เป็นเขียวนะฮะที่กำลังรักษาอยู่ตอนนี้นะครับ ผมแตะเรื่องวัคซีนนิดนึงเพราะว่าขึ้นโชว์ตรงนี้แล้วนะครับ วัคซีนของจังหวัดนครราชสีมานะครับณขณะนี้นะครับ เรามีประชากรที่เป็นเป้าหมายในการฉีดวัคซีนเนี่ยก็คือประชากรอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ของโคราชนะครับมีเป้าหมาย สองล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ราย เข็มที่หนึ่งเราฉีดไปแล้วนะครับล้านกว่ารายล้านกว่ารายนะครับถือเป็น ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะเกินครึ่งนะครับ ในเข็มที่สองเนี่ยประมาณ เจ็ดแสน กว่ารายนะครับประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ารวมเป็นโดสนะครับเราฉีดไปแล้ว หนึ่งล้านแปดแสน กว่าโดสนะครับ ถ้ามองลงภาพรายละเอียดลึกไปนิดหนึ่งนะครับในกลุ่มเปราะบางนะฮะมีผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ป่วยเจ็ดโรคนะครับแล้วก็ หญิงตั้งครรภ์ซึ่งเรามีเป้าหมายเกือบ เจ็ดแสน รายนะครับในจังหวัดนครราชสีมา เราฉีดไปแล้วตัวเลขกลมๆนะฮะนะประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงทีเดียว นะตามการคาดการณ์ของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยไว้ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เหลืออีกนิดเดียวนะครับส่วนประชากรกลุ่มทั่วไปนะครับ ที่ฉีดวัคซีนนะครับก็เป็นตัวเลข ภาพรวมก็คือประมาณ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เหลือนะครับ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เป็น ภาพของการฉีดวัคซีนความก้าวหน้าในการฉีดวัคซีนนะเดินหน้าไปอีกหนึ่งสไลด์นะครับ ก็จะเป็นสถานการณ์นะฮะแยกตามอำเภอทั้งสามสิบสองอำเภอนะครับ อ่าแล้วก็ในเมือง นะฮะในในในตัวเมืองนะครับ วันนี้เนี่ยนะตัวเลขหนึ่งร้อยสี่สิบห้ารายเนี่ยมีที่ไหนบ้างนะครับพบสูงสุดนะฮะที่อำเภอสูงเนินนะครับตรงนี้ก็จะโฟกัสไปที่โรงงาน นะครับเดี๋ยวจะมีรายละเอียดการติดเชื้อในโรงงานการระบาดในโรงงานและการควบคุมโรคตรงนั้นนะครับ เมืองสิบห้านะครับ ปากช่องยี่สิบเจ็ด นะครับด่านขุนทดสิบห้านะครับต่างอำเภออื่นก็มีปรับปลายเล็กน้อยนะครับมีหลายอำเภอที่ไม่พบผู้ป่วยในวันนี้เลยนะครับก็เป็นที่น่าดีใจว่าสถานการณ์ก็ น่าจะดีขึ้นแต่ว่าในความคาดหวังในการดีขึ้นก็ไม่ใช่ว่าผู้ป่วยจะเป็นศูนย์นะครับ นะครับเราก็ต้องเรียนรู้ในการอยู่กับ โควิดนะครับอยู่อย่างไรให้ปลอดภัยนะครับอยู่อย่างไรให้ balance ในเรื่องของการทำมาหากินเศรษฐกิจไปได้นะครับ อันนี้เป็นภาพที่จังหวัดนครราชสีมาเราทำมาตลอดนะครับ วันนี้ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตนะครับซึ่งมีสามราย นะรายที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดเป็นหญิงแปดสิบเจ็ดปีนะฮะที่อำเภอพิมาย นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเป็นชายสี่สิบสองปีนะที่อำเภอปากช่องนะครับ รายที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามเป็นหญิงแปดสิบเก้าปีที่ในเมืองนะครับต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตทุกท่านนะครับ อีกสไลด์หนึ่งนะครับจะเป็นเรื่องของการสรุป นะครับข้อมูลเตียงรองรับผู้ป่วยนะซึ่งผมเกริ่นนำไปเมื่อก่อนหน้านี้นะครับ ในมหาราชนะฮะในสภาพของการรองรับนะฮะมหาราชนี่จะเป็นโรงพยาบาลหลักของจังหวัดนครราชสีมานะซึ่งรองรับการดูแลผู้ป่วยหนักนะฮะโดยเฉพาะประเภทสีแดง แล้วก็ ไอ ซี ยู อันนี้เดี๋ยวให้ทางมหาราชนะตรงนี้เพิ่มเติมตรงนี้นะครับ ส่วนสีเหลืองนะสีเหลืองก็ได้แก่โรงพยาบาลทั่วไปโรงพยาบาลชุมชนนะฮะรวมถึงเอกชนแล้วก็โรงพยาบาลนอกสังกัดกระทรวงสาธารณสุข นะครับเราจะพบว่านะฮะมีการครองเตียงเนี่ยเริ่มน้อยลงแล้วเนื่องจากคนไข้ลดลงนะครับ ภาพรวมประมาณ หนึ่งพันสามร้อย นะครับแล้วก็มีว่างก็เป็นพันเช่นกันนะครับส่วนสีเขียวนะฮะในโคราชเนี่ยเราหมายถึง โรงพยาบาลสนามนะฮะโรงพยาบาลสนามหรือ ซี ไอ Accommodation Isolation เนี่ยนะครับ ซึ่งในโคราชเนี่ยเรามีเป็นหมื่นนะฮะนะเราจัดไว้เป็นหมื่นนะครับอัตราการครองเตียงตอนนี้ก็ลดลงเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นภาพรวมทั้งหมดของจังหวัดนครราชสีมาเตียงทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเขียวเหลืองแดงเนี่ยนะครับภาพรวม หนึ่งหมื่นสองพัน กว่า กว่าที่นะครับ ก็ครองเตียงประมาณ สามพัน ก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะที่เหลือก็จะเป็นที่ว่างนะครับที่ว่างนี้ก็คือ เป็นการแสดงให้เห็นว่าที่ผ่านมาเราได้เตรียมไว้อย่างพอเพียงแล้วก็สามารถที่จะรองรับนะฮะเราไม่แน่ใจว่าระลอกที่ห้าเนี่ยจะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่ นะเนื่องจากว่าสถานการณ์ตอนนี้นะครับ นอกจากที่จะระบาดในครัวเรือนแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของโรงงานและก็ตลาดนะครับตลาดนี้เป็นอะไรที่สามารถที่จะ ทำให้สงบได้ยากกว่าที่อื่นนะเท่าที่เท่าที่ผ่านมานะครับเนื่องจากว่ามีคนมาจากหลายพื้นที่นะครับ การควบคุมการควบคุมการระบาดนะก็จะอาจจะทำได้ยากกว่าที่อื่นนะครับ ลองดูภาพของโรงพยาบาลสนามของโคราชสิครับ มีประมาณ สิบสี่ สิบห้า แห่งนะครับบางแห่งนี้ก็ยัง active อยู่ก็แปลว่ามีการรับผู้ป่วยดูแลอยู่นะครับมีหลายพื้นที่นะครับ นะครับเช่นที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรตินะฮะอันนี้ก็เป็นโรงพยาบาลสนามแห่งแรกของจังหวัดนครราชสีมาที่เราเปิดนะฮะรองรับได้ถึงสามร้อยเตียงนะครับ อันนี้ก็ยังเปิดใช้อยู่นะครับมีหลายแห่งที่เปิดไว้เพื่อเตรียมพร้อมนะครับกรณีฉุกเฉิน นะบางแห่งที่ไม่สามารถรองรับได้ก็จะส่งมายังโรงพยาบาลที่เราเตรียมไว้โรงพยาบาลสนามที่เตรียมไว้เช่น นะครับ ของกองพันทหารเสนารักษ์ที่สามนะฮะอันนี้เราก็เตรียมไว้หกสิบเตียง นะครับของหน่วยกองพันทหารเสนารักษ์ที่ยี่สิบสองก็เตรียมไว้เช่นกันนะครับ ที่ทัณฑสถานหญิงนะครับที่สีคิ้วนะฮะอุตสาหกรรมเขาพริกที่สีคิ้ว อันนี้ก็เป็นส่วนราชทัณฑ์ที่เราได้เตรียมไว้สำหรับการ ป้องกันการที่จะแพร่ระบาดเข้าไปยังเรือนจำนะฮะเตรียมไว้ถึงสองแห่งนะครับ ที่แก้งสนามนางก็มีนะครับที่อำเภอชุมพวงก็มีนะครับอันนี้ก็เป็นภาพโรงพยาบาลสนามที่เราเตรียมพร้อมรับเหตุนะครับ ส่วนในเรื่องของ Community Isolation Home Isolation ของจังหวัดนครราชสีมาเราเองนะฮะ เตรียมไว้ทั้งหมดอันนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ในชุมชนนะครับอยู่ในชุมชน ประมาณ เก้าพัน กว่าเตียงนะที่ผ่านมาเราได้ใช้แทบทุกที่ครับนะแต่ว่าณขณะนี้เนี่ยผู้ป่วยจะลดลงแล้วเนื่องจากว่ารับผู้ป่วยสีเขียวนะพวกนี้ก็ส่วนมากก็สิบสี่วันก็หายกลับบ้านเป็นปกติ นะก็จะทำให้มีเตียงว่างมากขึ้นนะครับถึง แปดพัน กว่าเตียงนะครับ อีกภาพหนึ่งครับ state quarantine นะครับโคราชเราเนี่ยมีลักษณะพิเศษอย่างว่าคนที่เดินทางจาก กรุงเทพปริมณฑลในช่วงปลายมิถุนาเนี่ยนะครับ การที่จะนำคนป่วยเหล่านี้นะเข้าบ้านเลยก็ทำให้เกิดการแพร่ระบาดไปยังบ้านและชุมชน เราได้นำผู้ป่วยเหล่านี้เข้ามายัง state quarantine นะครับซึ่งเป็นที่พักคอยและก็สามารถแยก กักกันหรือตรวจ พี ซี อาร์ เพิ่มเติมตรงนี้นะครับในภาพรวมของจังหวัดเราเนี่ยนะครับ ประมาณเกือบ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบแปด ที่นะครับโทษทีสิบแปด เตียงนะครับก็มีทุกอำเภอนะครับแต่ว่าณขณะนี้นะครับก็ เนื่องจากจำนวนการกักตัวก็ลดลงนะ เป็นไปตามเรื่องของ ผู้ป่วยนะครับแล้วก็การเดินทางนะฮะก็ทำให้มีที่ว่างอย่างไรก็ตามทั้ง ซี ไอ และก็ State Quarantine นะครับ ก็อยากให้คงไว้ในทุกๆอำเภออย่างน้อยหนึ่งแห่งนะเพื่อการรองรับไม่ประมาทในการ อาจจะมีการแพร่ระบาดอีกในระลอกที่ห้านะครับ ส่วนภาพรวมนะฮะการใช้ เตียงต่างๆนะทั้งโรงพยาบาลโรงพยาบาลสนามแล้วก็เรื่องของ ซี ไอ เอช ไอ นะครับ โดยสรุปดูที่เส้นกราฟตรงนี้เลยนะครับว่า มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับนะเราต้องพึ่งการใช้โรงพยาบาลสนามแล้วก็ ซี ไอ เยอะมาก นั่นก็คือการมีคลัสเตอร์ใหญ่ๆในโรงงานนะจะเห็นนะครับ สีเขียวเนี่ยเป็นเรื่องของ ซี ไอ อันนี้ก็จะชูดขึ้นมานะฮะสีแดงเป็นเรื่องโรงพยาบาลนะครับส่วนโรงพยาบาลสนามเป็นสีส้มนะฮะแต่ว่า พอถึงช่วงกันยาตุลาเนี่ยนะครับภาพของผู้ป่วยก็จะย้อนกลับไปยังโรงพยาบาลก็คือสีแดงนะฮะนั่นก็แปลว่าในระบบโรงพยาบาลเนี่ยคงไว้เรื่องการรักษาตลอดเวลานะครับ ตรงนี้ก็ต้อง ขอบพระคุณนะฮะทาง ทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทางมหาราชเพิ่มเติมนะฮะตรงมหาราชนิดหนึ่งแล้วผมก็จะขอต่อ ในเรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บอันอื่นที่นอกเหนือจากโควิดว่ามีอะไรบ้างในตอนนี้เชิญทางมหาราชก่อนครับ
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัด และท่านผู้เข้าร่วมการประชุมทุกท่านค่ะ แพทย์หญิงณภักดิ์ ด้วงจุมพล ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราช ขอรายงานข้อมูลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่แอดมิดในโรงพยาบาลนะคะ ยอดเอ่อเป็นการตัดยอดของวันที่ หก ตุลานะคะ ยอดยกมาจำนวน สองร้อยหกสิบ เตียงนะคะ เรารับใหม่เพิ่ม สิบห้า เตียงนะคะ จำหน่าย ยี่สิบแปด เตียง โครงการพยาบาลไว้ สองร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ และมีเตียงว่างจำนวน เก้าสิบสาม เตียงนะคะ โดยผู้ป่วยที่แอดมิดในโรงพยาบาลทั้งหมด เป็นผู้ป่วยอาการเล็กน้อย สี่สิบห้า รายนะคะ ผู้ป่วยอาการปานกลาง หนึ่งร้อยหกสิบ ราย ใช้ออกซิเจนความดันสูงจำนวน ยี่สิบหก ราย และใช้ท่อช่วยหายใจจำนวน สิบหก รายนะคะ ผู้เสียชีวิตตามที่ทางสสจได้รายงานไปแล้วค่ะ
ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยคือสถานการณ์โควิดถึงแม้ว่าจะจะจะดูดีขึ้นนะฮะแต่ผมคิดว่า มีมีสองประเด็นที่เราจะต้องช่วยกันคิดว่าทำยังไงจะลดการแพร่ระบาดให้ตัวเลขมันน่าพอใจมากกว่านี้ ส่วนที่เราพีคมากเนี่ยผมดูสถิติย้อนหลังเนี่ยประมาณเราดูเฉพาะตัวเลขที่ติดเชื้อภายในจังหวัดเนี่ยนะฮะประมาณช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สิงหาคมเนี่ยเราจะมีคนติดในจังหวัดประมาณสี่ร้อยกว่าคนวันนี้ก็ลดมาตามลำดับต้องขอบพระคุณนะฮะที่ เราดำเนินงานได้ดี แต่ผมคิดว่าระดับที่พี่น้องน่าจะพอใจเนี่ยคือต้องระดับต่ำกว่าร้อย แล้วก็ระดับต่ำกว่าห้าสิบเนี่ยครับผมคิดว่าซึ่งเป็นเป็นเป็นเรื่องที่เราจะต้องเร่งทำกัน วันนี้เนี่ยผมดูคลัสเตอร์ที่เราสำคัญสำคัญส่วนใหญ่จะเป็นคลัสเตอร์โรงงานตลาดนี่จะมามาลำดับหนึ่งเลยนะฮะแล้วก็ หลังจากนั้นก็จะเป็นคลัสเตอร์ของชุมชนครอบครัวนี้อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะคลัสเตอร์ใหญ่ๆอย่างอย่างตัวอย่างอย่างนี้วันนี้ผมดูผมเอาตัวเลขมา off record คือไปไปเอาดึงตัวเลขมาเท่าที่ได้ของวันที่ยี่สิบแปดกันยายน ตัวเลขที่ติดเชื้อ ภายในพื้นที่เนี่ยนะครับปากช่อง สามพันห้าร้อย คนอันนี้ตัวเลขเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมา สามพันห้าร้อย คน เอ่อโชคชัย หนึ่งพันแปดร้อย คน สูงเนิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้วก็ด่านขุนทด หนึ่งพันเก้าสิบสอง คลัสเตอร์เหล่านี้ใหญ่ๆเหล่านี้อำเภอใหญ่ๆเหล่านี้สาเหตุเกิดจากอะไรเป็นคลัสเตอร์อะไรครับขออนุญาตถามนิดหนึ่งครับ
ครับผมผมขออนุญาตตอบท่านผู้ว่าครับ ที่โชคชัยเป็นคลัสเตอร์โรงงานขนาดใหญ่นะที่ปากช่องเป็นคลัสเตอร์ตลาดและก็ ร้านค้าขนาดใหญ่นะครับด่านขุนทดก็มีบางส่วนที่เป็นชุมชนด้วยนะครับ สูงเนินเช่นกันครับสูงเนินเป็นลักษณะโรงงานครับ
ครับ เเพราะฉะนั้นคือคือผมผมฝากนิดหนึ่งดีไหมครับว่าฝากท่านลองช่วยศึกษาว่า คลัสเตอร์โรงงานเรามีโรงงานเยอะเนี่ยอาจจะเกิดคลัสเตอร์แบบนี้เกิดขึ้นอีกก็ได้แล้วมันจะเยอะ ลองลองช่วยถอดบทเรียนว่าเอ๊ะที่ผ่านมาทำไมคลัสเตอร์โรงงานเนี่ย มันมันถึงกลายเป็นคลัสเตอร์ที่เราแน่มันมันทำอย่างไรเราจะควบคุมให้มันได้มากกว่านี้อยู่ในวงจำกัดมากกว่านี้ แต่ท่านลองถอดบทเรียนแล้วผมว่าอีกสักสัปดาห์หนึ่งเรามาคุยกันเรื่องของคลัสเตอร์โรงงานคลัสเตอร์ตลาด เอ่อมันอาจจะ ต้องเข้มงวดมากกว่านี้ในเรื่องของการเตรียมการเรื่องการสั่งการเรื่องการปฏิบัติของโรงงานหรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะฮะ เราอาจจะมาถอดบทเรียนตรงนี้เหมือนกันตลาดเหมือนกันนะเราจะทำยังไงเพราะเรามีตลาดใหญ่ๆเยอะเลยเราจะได้เอาบทเรียนนี้มามาใช้กันเพราะว่าบางทีเนี่ยในแง่ของทางสาธารณสุขทางระบาดวิทยาเนี่ยอาจจะเห็นว่าเอ๊ะทางผู้ประกอบการไม่ทำอันโน้นผู้ประกอบการทำไมถึงแจ้งเราช้าผู้ประกอบการทำไมถึง เอ่อไม่ยอมจัดที่บับเบิ้ลหรือกันที่ให้เราช้าทางอย่างเงี้ยเราเราจะได้มาหาวิธีแก้กันนะครับแล้วในส่วนของเรื่องของชุมชนที่ด่านขุนทดนี่จะเป็นเรื่องของงานศพใช่ไหม ไอ้นี่นี่เยอะเลยนะฮะหลายงานศพเลยนะฮะเพราะฉะนั้นคือผมคิดว่าอย่างนี้เราอาจจะต้อง ต้องต้องเอ่อ วางมาตรการไว้เป็นการเฉพาะเลยว่าเฉพาะเรื่องงานศพเรื่อง เอ่อ จะต้องมีมาตรการที่ทำไรแล้วก็ต้องเข้มแข็งด้วยอย่างนั้นดีไหมฮะช่วยถอดบทเรียนมา เช่นไม่ให้ ไปร่วมงานหรือว่าถ้าจะร่วมงานเกินห้าสิบคนต้องอยู่คนละศาลาต้องมีการจัดคิวขึ้นวางเสร็จแล้วต้อง กลับบ้านเลยอย่างเงี้ยนะฮะไม่มีการ ทานข้าวร่วมกัน แม้แต่ญาติก็ห้ามทานร่วมกันอะไรทำนองนั้นอาจจะต้องเข้มงวดกันนะผมว่าเราเราจะช่วยกันดูตรงนี้จะลดตัวเลขลงให้ได้แล้วไม่ให้เกิดใหม่พี่หมอนะฮะ